โอเค หลังจากที่ผมขี้เกียจมานาน ผมก็ได้รู้สึกว่า ผมต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปใช่ไหม เออ แล้วก็ผมก็คือได้ทำช่องใหม่แล้วนะ ช่องเดิมมันเป็น jth ที่เป็นรูป เอ่อ อะไรเนี่ยปกดำๆ นี่คือช่องใหม่ของผม และต่อจากไปนี้ผมจะทำคลิป ใช่ อย่าลืมติดตามผมด้วย ผมรู้สึกว่าไฟผมหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมต้องการที่จะกลับมาทำคลิป เออ ใช่ เพราะความฝันของผมก็คือ การทำคลิป การเขียนโปรแกรม การทำอะไรที่มั่นคง แต่ผมก็ชอบความเสี่ยงนะ ซึ่ง <sighs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะบอกความรู้สึกกับผม ในอนาคตว่า นายมันไอ้กระจอก ยังมีคนที่เก่งกว่า ผมเก่งกว่าใครหลายๆคน แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำตามความฝัน เพราะเขาอาจจะไม่มีทุน ก็นั่นแหละ ทุกคนก็อย่าลืมทำความฝันด้วย เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เพื่อทุกคนเลย เพื่อผม เพื่อหลายๆคน เพราะว่าผมจะอยากกลับมาทำคลิปแล้ว ช่องเดิมผมมีไฟในการทำคลิปมาก แต่ช่วงนี้คือมันไม่มีไฟในการทำคลิปเลย ไม่รู้เพราะอะไร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย